หุ้นกู้บริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3.6% ต่อปี เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ ผู้ลงทุนทั่วไปก็สามารถจองซื้อได้ เป็นหุ้นกู้ระดับ BBB บวก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทั่วประเทศด้วยนะครับ บริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือน เสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน เสนอขายนะครับ เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ 29 30 กันยายน 2568 และวันที่ 1 ตุลาคม 2568 แบบแสดงการเสนอขายข้อมูลนะครับตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้มี 2 ชุดด้วยกัน ชุดที่ 1 อายุ 2 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.4% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.6% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับ รับไปเลยนะ โดยอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนปี 2567 นะครับ โดยมีการเพิ่มวงเงินเสนอขายถ้ามีนะ เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น อันดับความน่าเชื่อถือตัว หุ้นกู้และตัวบริษัทคือ BBB บวกนะครับ โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด ระยะเวลาการเสนอขายวันที่ 29 30 กันยายน 2568 และวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันและสหกรณ์ ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ เรามาดู fact sheet กันเล็กน้อยนะครับ อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 5 นะครับ จาก 8 อันดับความเสี่ยงก็อยู่ที่กึ่งกลางเนาะนะครับ ความเสี่ยงได้แก่อะไร 1. ความเสี่ยงจากการหยุดชะงักของการดำเนินธุรกิจ การดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินงาน และอาจทำให้ธุรกิจหยุดชะงักได้ เช่น สถานการณ์ความไม่สงบทางการเมือง การก่อการร้ายภัยธรรมชาติ 2. ความเสี่ยงจากการยกเลิกสัมปทานและสัญญาบางการบริการเดินรถและซ่อมบำรุงระยะยาว รายได้ของ ธุรกิจระบบขนส่งมวลชนของบริษัทอิงกับสัญญาสัมปทานและรายได้จากการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงตามสัญญาให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงระยะยาว 30 ปีเป็นหลัก หากสัญญาสัมปทานหรือสัญญาการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงระยะยาวถูกยกเลิก กระแสเงินสดในอนาคตของบริษัทจะได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ เหตุดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบในทางลบของตัวธุรกิจของบริษัทก็ได้ 3. ความเสี่ยงด้านการลงทุน บริษัทแสวงหาโอกาสในการลงทุนหรือการเข้าซื้อกิจการที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งในธุรกิจที่บริษัทดำเนินการเอง และลงทุนผ่านกลุ่มบริษัท เพื่อขยายธุรกิจของกลุ่มบริษัทอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ดี การลงทุนดังกล่าวอาจทำให้บริษัทต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านการลงทุนทั้งจากอัตราผลตอบแทน การลงทุนที่ไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์หรือคาดหมายเอาไว้
คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียว